โทษเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง โอ้ย พาเบิ่งบรรยากาศ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ มาชมบรรยากาศ มาชมวิว อันคนโทรมาก็วางก็บ่เป็น จะเป็นข่อยนายเจ้าของ ร้าน <laughs> โทรหาเงินว่ายามแลง โอ้ย นาย ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ ว่าสิมาไลฟ์สดจะคาวแบตหน่อยๆ ไลฟ์สดพอได้คลิป พอได้ไฮไลท์แหม พอได้คลิปจักหน่อย งัวควายกำลังต้อมคอกต้อมแลง บรรยากาศดีดีเลยน้องดา ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ พามาชมบรรยากาศยามแลง งัวควายกำลังเข้าคอก แต่ว่าแสงแดดกระจายอยู่ ต้นตะเว็นตกดินน่ะ อู้ งามขนาด มันสะท้อนกับน้ำ มันก็สีสวยงาม พามาชมบรรยากาศ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้เด้อจ้ะเด้อ สิไลฟ์จักหน้อยจ้ะพี่น้อง จัก 10 กว่านาที ตอนนี้ก็เกือบ 9 นาที หมดก็ครบตัวนี้ ได้เกือบ 9 นาทีแล้ว 9 นาทีแล้ว 9 นาทีกว่า เอาจักกะว่าได้สองไฮไลท์ <laughs> ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ เบิ่งงัวควายกำลังลงน้ำตามๆ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ บรรยากาศดีมากเลย วิวก็สวยๆ เนาะน้องดาเนาะ วิวก็สวยๆ อันนี้ฝั่งหมู่บ้านเรา นี่น้ำมันหลวดหม่องนี้นี่ อันนี้มันเซาแล้ว มันขาดละ มันขาดแล้ว ไอ้นาน้ำมาแท้ๆ เห็นแต่ปลายไม้เจเดเลยนี่ พู้นแล้วเกือบฮอดใบตาล อันนาน้ำขึ้น มันมาขึ้นน้อยๆ ว่าหั่น เดี๋ยวเขาปล่อยมา โอ้ยเนาะ เนี่ย กวนแท้เนาะ โอ้ย เวรกรรมอีลูกอีเหี่ยว <laughs> เวรกรรมข่อยแท้เนาะ เขากดหม่องใดเนาะ ข่อยสิมาบ่เห็นเนาะ ข่อยก็สิตกห่านติบัดนี้ ข่อยสิวางแหม เขากดเขาหม่องใดวะ โอ้ ขอบคุณนะคะ จะเป็นคนกวนเนาะ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อ โอ้ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจแดดกำลังจ้าเลยนี่ บรรยากาศก็ดีขนาด อย่างนั้นมันแต่คนโทรมาเนาะโอ้ยนายได้บัด สิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศเนี่ยก็โทรนำโทรนี่ โทรหาเงิน อย่างน้ำลูกน้ำหลานผู้ใดมีลูกมีหลานคือข่อยบ่ ตานายอีหลีเด่น ถ้าจักหน่อยก็สิลงแล้วพี่น้อง มาเบิ่งฟังนี่อีกจักหน่อยมา มันก็เป็นผัก โอ้ยหนอ ขอบคุณพี่น้องเด้อจะเด้อจะเป็นอยาก น้ำลูกน้ำหลานเนาะ หมู่เจ้าคือข่อยบ่นี่ ตานายอีหลีเด้นี่ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวจะมาโอ้ย <laughs> อิ๊ว เทศไทยรวมเนื้อสาสไทย ว่าจังไดนอนี่นอ โอ้ย จะเป็นอย่างน้ำหลงน้ำหลานเนาะพี่น้องบ้องประโอน เพียงใดละข่อยไปกินถึงอีหยังละบัดนี้ ขอบคุณเด้อจะเด้อขอบคุณที่เขามาเป็นกำลังใจให้ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ สำหรับไลฟ์นี้ก็จะไปแล้วนะคะทุกคน <laughs> เหมือนกันน้องติ๊กว่า ไลฟ์หน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะ คุณมันเป็นบูบูบาบน้ำโทรศัพท์ ไปก่อนเด้อจ้ะเด้อบ๊ายบาย